สนุกสนุก
โอเค
ซึ่งท่าเนี้ย เหนื่อยกว่าปกติ พร้อมนะ
โอเคพี่โฟร์
โอเค 1 2 3 ไปครับ
ไป ถังไปด้วยลูกถังไปแล้วไปด้วยถังก็ไปด้วย
เล่นเอาคอนเทนต์แล้วแหละอย่างงี้
ไป จริงวันนี้เรามาเพื่อคอนเทนต์ เราไม่มา
เหนื่อยกว่าปกติ
เพื่อการแข่งขัน
ไปอ่ะไป
ไปเร็วไปเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว
ไปเร็ว
เร็วว่าวันนี้เรามาสร้างตำนาน
ไปเร็ว โยนถังมาเร็ว
โยนถังไปโยนถังไป
โย
โยนถังไป
นถังมา เอาจริงสิ่งที่ว่า
โอ้ย
และพี่มานั้น
หมายอมแพ้มาโอ้ยหมาขาหักหมดแล้วมั้ง
แต่ตอนเนี้ยถังเราก็ไม่รอดเหมือนกัน
ผมบอกเลยนะตั้งแต่เราเล่นเกมนี้มานี่เป็นคนที่ควบม้าจริงจังที่สุด
<laughs>
<laughs> อ่ะ
โอ้ย
เก็บก่อนเร็วลูก
เฮ้ยแล้วพี่กันทำยังไง17วิอ่ะ
ใช
กันแบบกระโดดไกลอ่ะ
่ 20 วิถ้าตอนเล่นเดี่ยว
ฮะ โอ้โหโอ้โหสงสารตอนนี้สงสารป๊อปคอร์นละไอ้ ถังป๊อปคอร์น
ไป
โอ้ โอ้
เอ้ย เออว่ะ
โอ้หลักแหลม <laughs> แต่ไม่ไป
คือเก็บทุเรียนได้นะแต่โอ้ยไปอยู่ไปอยู่มาแล้วครับมาแล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ย
กำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วครับ
มันก็ work นะ
ส่งเสียง <laughs> อะไรครับเนี่ย
โอเค
ปรบมือ